แบบ
ผู้เฒ่าครับ เขาจ้ำ ผมเห็นเขาจ้ำสมัยยังน้อยจ้ำอีหลี
อ่า
จ้ำจนละลาย
บ่จำในใดสดแบบบ่พอกิน
อืม แซ่บ
ง่วย
อยากกินแต่อาหาร
จ้ำเข้า
อ่อนพัก
พักอะไร
โอ้คักคักคักโอ้สมอยากเลย สมคิดยากพี่น้อง
เอามาหนึ่งสองจะเอาไปฮอตสองนาทีเลย
ฮะ
สวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดครับ เมนูแบบนำเสนอเลย
กระบะตั้ง
คิดยากครับฟันว่าคิดยากกิน
มามาตั้ง
บ่คิดว่ามื้อนี้สิได้กินครับได้กินอีหลีพี่น้องโอ้คิดยากนี่ แกง หน่อไม้ใส่เห็ดเห็ดระโงกพี่น้อง มาครับนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแซ่บๆ
โผล่มาได้แต่ไหน
นี่ครับ <laughs>
เป็นโอเวอร์เดย์ขนาดอ่ะ
ใส่ถุงครับพี่น้องเกะกะ แนวกินกับมีตำหุ่งครับมีหมูยอพี่น้อง เนี่ยหมูยอ
อืม
โหดโหดเด้อนี่นี่ แผ่นใหญ่ๆมีหมูยอมีตับไก่ครับพี่น้องมีไข่ แต่ไปอ้วนสิ ชิมไอ้แกงเห็ดระโงกก่อนพี่น้องก่อนอื่นการกินครับต้องจ้ำครับ ต้องจ้ำชิมก่อน
จำเบะ
แซ่บบ่แซ่บพี่น้องนี่
อ่ะ
จ้ำเลิกๆจ้ำให้สุดเข่าพี่น้องเอ้ย นี่
ว่าเลยแซ่บแซ่บ
อืม อื้อหือ ตายเลยบัดนี้ แซ่บ
ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง
เป็นตะไน
มาบอกกินกัน โอเคแล้ว
โอ้ยพี่น้อง แซ่บอีไปได้กินนี่ติดใจแน่นอน
เอ้าห่อเข่าน้องเสีย <laughs>
<laughs> หัวเขาพี่น้อง เฮ็ดติ๊บโซ มันคือนะโอ้แซ่บอีหลีพี่น้องโอ้ยตายบาดนี้
เอ้า
จ้ำแต่น้ำนี่
แซ่บกับสิตาย
เบิ่ง ขึ้น
บอกอ้วนแซ่บแซ่บโอ้ยตายแซ่บโอ้ยตายบอก
เห็นแต่พี่แต่น้องเขาไปเก็บเห็ดนะพี่น้องขึ้นไหวบ่เจ้าโอ้ปีนี้ผมยังไม่ได้กินแกงเห็ดเลย
ตาจ้อยลองชิมมึงเนาะตาจ้อย
ได้กินสวยปีน่ะ
คือสิห่างหัวเป็น
อื้อหือ
ฝนตก
นี่มากินหลายเด้อ
ชิมตอนครับบัดนี้
มันคอแหม
ตอนเห็ดก่อน อื้อหือ
แซ่บอีหลี มันความ
แซ่บพี่น้องหอม
ความบอกอ้วนนะ
เห็ดก็อำลำเลยเนี่ยจำน้ำเบ๊ะๆเลย
กล้องข้าวของพี่ใจหรือเปล่า เอาไปทิ้งแล้ว
เอาเลยเด้อตำหุ่ง <laughs> ได้แกงเห็ดเลย
อืม
นี่นะ จักกระดุมบุ้มๆเลยนะ
กระดับบัมบัม
อืม
แซ่บไหม
อืม
ไม่ได้กินโดนละแห้งเห็ดปวกแห้งคัก
อืม จ้ำเข้าไปพี่น้อง จ้ำน้ำก็ เบิดถุงแล้วครับ
เฮ็ดมันออกในโรงงานสาวจ้อยยากเอา
อืม ตำหุ่งครับลองตำหุ่งมานี่ตำหุ่งนี่ขาดบ่ได้พี่น้อง กินซุมื้อครับ
ไก่ ไก่เข้าไปขายให้ไก่ไก่หันแกงบ่เป็น
อืม อืม หมูยอ อื้อหือ แซ่บ คำโป่มพี่น้องเอ้ยวางนี่แหละ มักแกงเห็ดแซ่บแกงเห็ดเลยพี่น้องแกงเห็ดละโงก
แบบ
ผู้เฒ่าครับ เขาจ้ำ ผมเห็นเขาจ้ำสมัยยังน้อยจ้ำมาลี
อ้า
จ้ำจนละลาย
พอจำในใดสดบ่พอกิน
อืม แซ่บ
ห่วยว่าแม่นหยังดอก ตอนบักเผ็ด
กินกินเฮานี่นะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง อื้อหือ
อิ่มแล้วไหม
บ่ผิดหวัง
มันดีท็อกซ์เหรอ
บ่
บ่เอา อื้อ
อืม
จ้ำเข้า
จะอ่อนพัก
อืม พักหลาย
โอ้คักคักคักโอ้สมอยากเลย สมคิดยากพี่น้อง
ดอกมันยุบ
อื้อหือ
ผมเคยไปหาเด้
เข้าติดมือพี่น้อง
ละโงกละโงกเหลืองละโงกขาวละโงกแดง
น้องเคยเห็นแต่ละโงแดง
โคราช โคราชอยู่โคราชครับ
วังน้ำเขียว ก็
อยู่แถวนั้นเนาะป่ามันหลาย
มัน แถวอำเภอวังน้ำเขียวหันหลาย
หมูยอพี่น้องตำหุ่ง
มันบักสะตอมันก็หลายแท้ทั้ง
อืม
มันไม่จริงนะเอาลงไปหอย
บ่ห้วยห้วยทางปุ่น <laughs> ห้วยทางพี่บ่เอา
นางฟ้าบอกกินสตอ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บหลาย นี่แหละครับกับข้าวมื้อนี้พี่น้องเลย ก็แกงเห็ดแกงโลเฮละโงกครับที่เด็ด ก็ มาให้พี่ให้น้อง เบิ่งแนวแซ่บแนวว่าอ้วนกิน พี่น้องได้กินอย่างน้อ กินอีกก่อน
ไปชื่อหมอไปสะนะ
หือ
ถ้าจ้อยสิไปจับปลาข้อบืนพี่น้องเอ้ยมืออื่น
ชีแปะซ่าครับแกงส้มเมนูหน้าเมนูวันหยุดแกงส้มพี่น้อง แกงส้มแปะซ่า แต่มื้อนี้เอาอันนี้ก่อนเนาะแกงเห็ดละโงกก่อน
หาเมนูแล้ว
โฟกัสเห็ดละโงกก่อนพี่น้อง คำคำนี้สิจากลาพี่น้องไปเด้อสิเบิดสองถุงแล้ว สิอืดครับ คำโป่ม จำน้ำกับคักวด อืม
ปลูกผัก
สำหรับคลิปนี้กับ บอกว่าก่อน ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวพี่น้อง ขอตัวสดถ้วยไปก่อน อย่าลืมกด กดไลค์ กดกระดิ่งพี่น้อง กดติดตามแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แกงเห็ดละโงกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> ครับพี่คลิป